ออกมานอกบ้านกันหน่อย
ว่าเราต้องผิงไฟไงก่อไฟไง
เอาใช่ ก่อไฟไว้ก็เลยมาข้างนอกนี้เอ้าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะซอยนี้ไง
เราจะซอยหอมให้ก็จะแสบตาไม่ใช่เหรอ
โอ้
นี่จะเป็นคนอื่นปล่อยมัน
เข้าอันนี้เสร็จแล้วเราก็ผักชีใบเลื่อยต้นหอมซอยข้าวคั่วฮะ
อืม อืม
ไหนลองชิมสิ
อืม
โอ้โหเห็นไหมนี่
อ่า
ก็ย่างไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
โอ้โหมันจะหอมมากเลยนะเนี่ย
หอมสิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับออกมานอกบ้านกันหน่อย
ร้อนข้างใน
มา
ร้อนเลยข้างในร้อนว่าเราต้องผิงไฟไงก่อไฟไง
เรา ใช่ใช่แล้วก่อไฟไว้ก็เลยมาข้างนอกนี้เราจะทำ
ลาบ
ลาบหมูย่าง
จี ลาบหมูย่าง
ลาบหมูย่าง ก็จะนี่เลยมีหมูสับ
ใช่
หนังหมูไปซื้อหนังหมูมา
ใช่
โอเค thank you แล้วก็เครื่องลาบเลยแต่ว่าเราจะลาบแบบที่เราเอาน้ำมะนาวแยกไว้ข้างนอกเราเค้าเสร็จแล้วใส่ใบตอง
ใช่
นะแล้วเราก็ห่อนี่อย่างนี้แล้วไปย่าง โอเคไหม
ดีโอเค
นะอ้าวทีนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับท่านผู้ชมครับนี่เอาดอแบบนี้สนุกสนุก
อืมใช่
แล้วก็นี่บ้านเราเขาเรียกผักเลยนะ
กระเสริม
ผักกระเสริมหรือผักแพรวที่เขาเรียกว่ากินอยู่กับแหนมเนือง
อืม
โอ้โหนี่เขาแกงอะไรนะ
แหนมเนือง บ้านเราอ่ะเขาแกงไก่กับใส่มะละกอเขาจะซอยอันนี้ใส่ไปด้วย
เหรอ
อืม
เราเคยทำไหมยังอ่ะท่านผู้ชมเคยทำยัง
ย่างแกงไก่ใส่มะละกอย่าง
ยังโอ้โห แกงไก่ใส่มะละกอแล้วก็ใส่นี้
อืม
อ๋อว่ากันแรกเริ่มเลยเอาหมูใส่กระมัง เอาหนังหมูใส่กระมัง
แล้วจะทำอะไร
เอ้าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะซอยนี้ไง
เราจะซอยหอมให้ก็จะแสบตาไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เข้าใจดีโอเค thank you โอเคโอเค
นี่จะเป็นคนอื่นปล่อยมัน
นี่
หนังหมู
หนังหมูไง เอามัน เอาหมดไม่เอามันไม่เอามันเนี่ยเอาหมดนี่
เอาเยอะไหมนะหอมอ่ะ
เหม็นก็ไม่เยอะหรอกถ้าหอมเราก็เยอะได้
หมดนะว่างั้นเถอะ
นี่ เราเข้าอันนี้เสร็จแล้วเราก็ผักชีใบเลื่อยต้นหอมซอย
อืม
นี่ล้างแล้วนะ
ล้างแล้ว
ล้างนะ
อืม
โอเค อันนี้ขอหยาบๆหน่อยได้ไหมเวลาซอย
อะไรอ่ะ
ที่กำลังเด็ดถ้าผักอะไรเนี่ย ผักกระเสริมผักแพรวเนี่ย
เดี๋ยวได้
บ้านเราเรียกกระเสริมนะ
ใช่
ใส่เครื่องผักเยอะๆหน่อย
พอแล้ว
พอไหม
พอแล้วใบเนี้ย
ซอยนี้เพิ่มอีก ใส่เลยใส่เลย ใส่เลยใส่เลยอย่าไปเลยหม้อนะ
เอามือหนีไป
นี่เครื่องลาบใช่ไหมข้าวคั่วฮะ
อืม อืม
นี่ พริกป่นนะ
อืม
แซ่บๆเลยนะ
ใช่
โอ้โห
เอาแคบๆเลยแคบ
เราใส่ไข่สักลูกหนึ่งนะ
อืม
ดีไหม
ดี
ดีไหม นี่ ใส่เลยใส่เลย ใช่ ความหอมของสมุนไพรเนี่ยแหละทำให้ตัวลาบหมูเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะ ใส่ไข่เพื่อให้เนื้อเขาจับกันนิดนึงครับ แล้วก็น้ำปลา น่าจะสักช้อนพูนๆนะอย่างที่บอกครับความหวานไม่ต้องเราจะใช้ตัวหมูเนี่ยหวานกับเครื่องสมุนไพรของเราเองแล้วก็
อืม
จะมีความเปรี้ยวตามหลังไหนลองชิมสิ
อืม ก็มันไม่เปรี้ยว
<laughs> นี่ถ้าเปรี้ยวกินไปแล้ว
อืม ทีหลังไม่ต้องเด็ดให้แล้วเนี่ย
ไม่
เด็ดเอง
บอกว่าให้ละเอียดให้หยาบหน่อย
ก็หยาบนี่ไง
หยาบได้อีกก็ถึงดดอย่างนั้นให้ไง
ก็ จริงอ่ะ
เออ
ไม่รู้จะหั่นหัวหั่นท้ายไงเลยเนี่ยโอ้
ใช่ไม่งั้นเรียงให้เรียบร้อย
โห
ไม่งั้นนะโอ้โหวางให้เป็นระเบียบเลยจะให้ซอยละเอียดอ่ะ
ที่เนี่ยมันไม่ละเอียดแล้วไหนไหม
ไม่จะไม่ต้องนั่นเลย
พอยังอ่ะ
เอาหมดนี้
โอ้โห
<laughs>
นี่เราว่าทีหลังไม่ต้องหั่นเองเด็ดเอง นักเลงพอ ใครตั้งเขียงอ่ะ เป็นลงเรือก็เมาไปแล้ว
หันจะหมดแล้วเรื่องเยอะจริง
เฮ้ย
โทษไปทั่วเลย หันไม่เป็นโทษเขียง หอมไหม
หอมสิ
ทีนี้เตรียมบนเขียงเราต้องทำความสะอาดหน่อย ใช้ได้เลย
คุณครับ
โอ้โหนี่ดูท่าทางแล้วมะนาวบีบแล้วชิมได้ไหม
เป็นไง อืม
โอเค ใบตองใบตอง นี่แบบนี้ ใบตอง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 โอเค
อ้าว
ฮะ
แล้วไม่อังขอบเลยแล้วเพราะมันจะขอบแตก
เรื่องของขอบ เอานี่ไงห่อ
พอเป็นแล้ว เดี๋ยวย่างไฟให้
ท่านผู้ชมครับง่ายมาก ใช้กลัดก็ได้นะถ้าอยากจะได้กลัดนะ
อืม
แต่ห่อหนานิดนึงก็ดีแล้วก็พับนี่
อ้าว
ฮะ
นะห่อไปอีกวางไว้ก่อนนี่เดี๋ยวย่างทีหลัง
ไม่วางนี่ไงยืมไว้ก่อน
เดี๋ยวก็โหกลัวทิ่มตุ้ม <laughs> กระดกหัวทิ่ม โอ้โหงานเข้า
ไม่เดี๋ยวก็ดูมันจะเฉาหน่อย
มันจะได้ไม่กรอบ
เดี๋ยวก็ย่างเดี๋ยวก็จะได้ย่างแล้ว
พอยัง
ฮะ
พอยังโอ้โห
ยังสิ
ที่ถามนี่ลืมมองหมู เห็นหมูแล้วนึกขึ้นได้ ไม่ใช่นี่
บอกก็จะทำ8ห่อ อยู่นี่
8 ห่อเลยนะ ได้ไหม ได้ไหม
ได้
เอาเลยพอแล้วไม่นึ่งแล้วโอ้โหเตา
โอ้โหเตาใหญ่
ไหนยังเหลืออีก6ห่อยังเหลือกี่ห่อเนี่ย6ห่อ
โอ้โหเห็นไหม
1 2
พอแล้ว
3 4 5 6หาเตาย่างหมูเตะมาก็ดี
นำใหญ่ หนังหมู ทำไมอ่ะ
เอ๊ะ
ทำไม
มันยาวเลยไง
โอเค ไม่มีปัญหา ลองแบบนี้บ้าง ใช่ไหม
ลองแบบไหนอ่ะ
นี่ โอเค สักครู่เราก็ย่างไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับพลิกไปพลิกมาแบบนี้จนเขาสุกสักครู่ครับ นี่ นี่โอ้โห พูดเป็นเล่นไป
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
เห็นไหม ฮะ
เหมือนไอ้อะไรข้าวเหนียวไส้เผือกย่างอ่ะ
โอเค
หอมหอม
ใกล้จะได้แล้วครับเมื่อกี้นี้แอบดูหมูขาวแล้ว ไหนดูสิขาวยังหมูอ่ะ
อืม
<laughs>
เออขาวแล้ว
ขาวแล้ว
อืม
แตงกวาเมื่อกี้ไปเก็บจากสวนมาเนี่ยได้ลูกเดียวเองอ่ะ
เออ มีเยอะนะ
ฮะ
มีเยอะนะ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
ได้มาลูกเดียวต้นเยอะ
ไหนลองดูสักชิ้นดิมา
อืม
มาดิสักชิ้นหนึ่ง ชิ้นนั้นน่ะมาดิ นี่ หอมแน่นอนครับหอมแน่นอน
อย่ามาเถียงนะว่าไม่ร้อนอ่ะ
โอ้โห
โอเค
โอเคไหม
อืม
yes
จับ
เดี๋ยวให้เหลืองๆหน่อย
อืม
ถ้าน้ำมันไหลออกมาก็เหมือนกันมันจะได้ความสุกแล้วนะ
แล้วชิมน้ำยังอ่ะ
ฮะ
ชิมน้ำในหอมันยังไง
รอกินเนื้อ ออร์แกนิกออร์แกนิก
อ๋อใช่นะ ใช่นะมันยังไม่ได้ใส่มะนาว
นะ ใช่เดี๋ยวเราจะมะนาวบีบเนี่ยมา
อืม อันนี้ได้แล้วเนี่ยอันเนี้ย เอาเลยไหม
นะ
เอาเนี่ยเอาเลยไหม
เอาสิเอามา
ไม่รู้ไหนรู้หน้าละเดี๋ยวก็กลวม
เดี๋ยว ร้อนเนี่ยทำไมมาร้อนอ่ะ
มาจากเตาที่
เนี่ยใบตองที่ไหม้อ่ะเดี๋ยวเราจะโชว์ใบตองหน่อยไง
อ๋อ กำลังดีเลย
นี่ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
โอ้โหสุดยอด เรามีมะนาวบีบโอ้โหเห็นไหม ลาบเรามีผักชีฮะ
พอแล้ว พอแล้ว
เอาไม่พอดิอันนั้นเราก่อนแต่อันนี้จะปิดแล้ว
อืม อ๋อเห็นตั้งท่า
ใช่จะปิดแล้วนี่แหละอันนั้นน่ะอันนั้นไว้เราเจี๊ยะกันเองได้
อ๋อ
ใช่ไหม นี่
หอมมากเลยนะ
โอ้โหมันจะหอมมากเลยนะเนี่ย
หอมสิหอมเกินต้าน
อะไรเนี่ย
ผิดทางหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ฮะอ๋อโอเคอ่ะไม่ได้นะ
นี่มันแลฝืดๆไงไม่รู้
โอเคโอเค
อ่ะ
เอานี่เลยท่านผู้ชมครับ
หอมไหม
โอ้โหมัน
ลาบหมูย่าง
ดมดิ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมาชิมครับลาบหมูย่างนะครับเรียกว่าใบตองหอมทีเดียว
ใช่
ดูรสชาติเป็นยังไงสักครู่ครับ
หอมมาก
ไม่รู้แล้วหอมไม่หอมเดี๋ยวบีบก่อนบีบก่อน นี่บีบมะนาวนี่
เตรียมช้อนจะฟันเลยมะนาวยังไม่ทันบีบเลย
ใช่เอา นี่
กินง่ายดีหอมดีและยิ่งบีบมะนาวเข้าไปสดๆนะ โดยไม่ต้องไปคลุกกับน้ำยำนะกลิ่นมะนาวมันจะพุ่งมาเลย
เค็มหอมข้าวคั่วมีสมุนไพร แล้วจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะมีมะนาวเนี่ยจบให้ความสดชื่น
ใช่
มะนาวที่เราบีบที่หลังสุดเพิ่มความสดชื่น แต่อย่าลืมนะครับมะนาวผิวมะนาวหรือน้ำมะนาวที่โดนเคี่ยวเยอะๆโดนไฟเยอะๆมันจะมีกลิ่นขมติดเพราะมีน้ำมันจากผิวมะนาวที่เวลาเราบีบเพราะฉะนั้นสู้เราเก็บมาบีบข้างนอกสุดท้ายดีกว่ากับข้างในตัวเขาอาจจะติดขมไปได้
ใช่ ใช่
นะครับแล้วก็ถ้าใครไม่มีเตาย่างแบบนี้เตาอบก็ได้ที่บ้านหรือเตาไฟบนน่ะวูนะเตาอบไฟลมบนก็ได้เลยนะครับแล้วค่อยพลิกเอาถ้าใครต้องการมีพริกที่แนมไปด้วยแต่จริงๆเผ็ดแล้วนะ
ได้ ได้ เผ็ด
เพราะมันมีพริกป่นอยู่ข้างในถ้าเพิ่มพริกก็ใช้พริกสด
พริกป่น
แนมไปด้วยก็ได้นะ
ใช่
แล้วก็ผักพวกนี้นี่ถ้าใส่ไอ้ยอดไอ้นี่นะ มะตูมแขก
มะตูมแขก
เข้ากันมากๆเลยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเมนูดีๆแบบนี้ จะอยู่ในรายการยอดเชฟไทยนะอย่าไปไหนนะครับกดยอดเชฟไทยแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันครับเราจะมีเมนูดีๆแบบนี้ฝากท่านผู้ชมทุกเสาร์และอาทิตย์ครับ 10 โมงเช้าวันเสาร์ไม่เจอกับผมคนเดียวก็เจอกับพี่ชายด้วยแล้วก็เจอกับลูกสาวด้วย เสาร์และอาทิตย์อย่าลืมติดตามชมกันนะครับเราพบกับผมพรุ่งนี้นะครับอีกหนึ่งสูตรวันอาทิตย์ครับวันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับพบกันใหม่เสาร์และอาทิตย์หน้านะกับ
ครับ
นี่คนนี้ด้วยวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ